สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์แสนซน by ครูบาสนะครับวันนี้นะครับครูบาสก็จะพาพวกเราไปซนเกี่ยวกับลักษณะทางพันธุกรรมนะครับถ้าพร้อมกันแล้วพวกเราไปกันเลย ก่อนอื่นนะครับ พวกเรานะครับก็ต้องไปเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของลักษณะทางพันธุกรรมหน่อยนะครับ ลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ ก็จะหมายถึงลักษณะที่ถ่ายทอดจากพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกนั่นเอง และเป็นลักษณะที่สามารถถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นได้ไปเรื่อยๆนะครับ โดยลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ จะแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะดังนี้ 1. ลักษณะเด่น ลักษณะเด่นนะครับ จะเป็นลักษณะที่ปรากฏให้เห็นได้ในทุกๆรุ่นนะครับ 2. ลักษณะด้อยนะครับ ลักษณะด้อยเนี่ยจะปรากฏให้เห็นเพียงแค่บางรุ่นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ 3 ลักษณะแปรผันนะครับ จะเป็นลักษณะที่ไม่เหมือนกับสมาชิกในครอบครัวเลย แต่จะปรากฏหรือถ่ายทอดให้กับรุ่นถัดไปได้นั่นเองครับ จากลักษณะทั้งหมดที่ครูกล่าวมาเมื่อกี้นะครับ เด็กๆจำไว้นะครับว่าถ้าลักษณะเด่นอยู่กับลักษณะด้อยนะครับ ลักษณะเด่นเนี่ยเขาจะข่มลักษณะด้อยนะครับทำให้ลักษณะด้อยเนี่ยไม่สามารถแสดงออกมาได้ จะแสดงออกมาเพียงลักษณะเด่นเท่านั้น แต่ถ้าอยากให้ลักษณะด้อยแสดงออกมาเนี่ยลักษณะด้อยเขาจะต้องอยู่กับลักษณะด้อยเท่านั้น ถึงจะแสดงเป็นลักษณะด้อยออกมาให้เราเห็นนั่นเองครับ วันนี้นะครับเด็กๆก็ซนกับครูมาจนเหนื่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวในครั้งถัดไปนะครับครูจะพาพวกเราไปรู้เกี่ยวกับตัวอย่างลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์เรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เด็กๆอย่าลืมกดติดตาม เปิดแจ้งเตือน แล้วเราไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับครูขอลาไปก่อน บ๊ายบาย